สวัสดีครับ ผมก้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ผมมามีแฟนเพจด้วยนะ แฟนเพจก็คือ Gong Runner นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลย ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ รองเท้าที่ไม่คิดว่าจะซื้อแบรนด์นี้มารีวิวเลย นั่นคือคู่นี้ครับ คู่นี้เองนะครับ นั่นก็คือเป็น Mizuno Wave Rider Neo นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆละแบรนด์ Mizuno หรือแบรนด์ ASICS เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่แบบคือคนเอเชียหรือคนที่แบบอาจจะแบบเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยก็จะใส่ประมาณแบรนด์นี้เป็นหลัก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ถูกโฉลกกับเท้าคนไทยเท้าเอเชียนะครับ เพราะหน้าเท้ากว้างนะครับ แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้ที่ผมซื้ออ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครั้งแรกที่เห็นก็คือแบบเฮ้ยมันดูสวยอ่ะมันดูสวยมันดูทันสมัยมันดูแบบฉีกรูปแบบของความเป็น Mizuno เลยคือคู่นี้มันได้รับการพัฒนามาจากตัว Wave Rider ใช่ไหมครับซึ่งเป็นรุ่นแบบยอดฮิตของทาง Mizuno นะและอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อคู่นี้นะครับคือจริงคู่นี้ราคาเต็มมันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยซื้อในราคาที่โปรโมชั่นนะครับทั้งๆที่เพิ่งออกใหม่นะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือลดไปประมาณพันหนึ่งโดยที่ช็อปที่ผมซื้อเนี่ยเป็นช็อปเปิดใหม่ช็อป Mizuno เองเพิ่งเปิดใหม่เลยเลยนะครับอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะจะไปจะไปซื้อหรอกคือเห็นแล้วเราจะชอบแต่ว่าเห็นช็อปคือเข้าไปลองลดราคาก็เลยจัดมาเรียบร้อยคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมว่าราคานี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะคือคุ้มค่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสวยนั่นแหละโอเคตอนนี้ก็อธิบายมาเยอะแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้มันมีดีอย่างไรนะครับกับสิบกิโลแรกเรื่องแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือดีไซน์นะครับเป็นดีไซน์ที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วก็ต้องซื้อนะครับคู่นี้ก็คือเห็นว่ามันมันดูดูเรียวดูเพียดูทันสมัยขึ้นจาก Mizuno ดีไซน์เก่าๆเลยนะครับเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเรียวของตัวของหน้าเท้านะครับแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่า Mizuno บอกเองว่าเป็น Black Pink แต่ Black Pink ก็คือเหมือนกับว่า upper เป็น black นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบเป็นกลมเข้มๆนะครับแล้วก็ตัดกับสีชมพูตรงนี้ก็คือตัว upper ชุดด้านบนลิ้นยันส้นก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็โลโก้ของ Mizuno ก็ตัดด้วยสีชมพูนะครับส่วนโฟมก็จะเป็นขาวชมพูตัดกันแล้วก็ด้านหลังก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Mizuno สีชมพูด้วยก็สมชื่อเขาแล้วครับ Black Pink <laughs> มาต่อมาเรามาดูเรื่องเทคโนโลยีกันดีกว่าครับ เทคโนโลยีของเจ้า Mizuno นะครับ ที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือส่วนของ Upper Upper เนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็น Seamless Woven Upper นะครับ มันก็คือเป็น Upper ที่เป็นการทอทั้งผืนไร้รอยต่อนะครับ ก็คือทอตั้งแต่เนี่ยช่วงที่เห็นนะครับ ช่วงตั้งแต่ปลายเท้าเลย ยนแล้วก็มาถึงกับตัวลิ้น แล้วก็ไปยันส้นเลยนะครับเนี่ย คือเป็นผ้าชิ้นเดียวก็คือคล้ายๆกับที่เป็น Ultra Boost นะครับ แล้วก็ด้วยผ้าตัวนี้นะ คือมันเป็นผ้าทั้งชิ้นจริง แต่ว่าผมลองใส่ไปแล้ว มัน มันให้ความยืดหยุ่นนะ แล้วเนี่ย ให้ความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแล้วก็ใส่สบายนะครับ อย่างที่ผมลองถือว่า เออ เฮ้ย มันเรียวจริง แต่มันก็ยืดหยุ่นแล้วมันก็ใส่สบายนะครับ อ่า ส่วนต่อมานะครับ ต่อมาพูดถึงเชือก เชือกเนี่ย คือที่ผมจับดูนะ คือมันเหมือนจะเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนเชือกไนล่อนแหละ แต่ว่าเป็นไนล่อนแบบ เป็นแบบยาง เป็นแบบนุ่มอะ แบบยางแบบนุ่ม คือ คือนอกจากว่าลิ้นที่มันเป็นแบบ ลิ้นที่มันทอทั้งผืนแล้วเนี่ย มันช่วยให้ไม่รัดใช่ไหม ด้วยเชือกที่มันบางนุ่มเนี่ย มันก็ช่วยให้ เออ มันช่วย ช่วย support รองรับได้อย่างดีนะครับ ถัดต่อมาเป็นส่วนของส้นตรงนี้นะ ส้นเนี่ย ผมว่ามันคือแบบ เฮ้ย สิ่งที่ผมชอบของรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ส้นเนี่ย ตรงตัวของส้นเองนะครับเนี่ย มันจะบุด้วยโนมโฟมนุ่ม โฟมนุ่มนะครับ ตั้งแต่ตรงข้างๆ ตรงข้อเท้าไล่มาถึงตรง ตรงส้นตรงนี้เลย คือเมื่อใส่เท้าเข้าไปแล้วอะ คือเท้าแล้วอะ มันช่วยล็อกกระชับไม่หลุดเลยนะ รู้สึกว่า เอ้ย เออ มันโอเคนะ มันล็อกให้ ให้ส้นไม่หลุดเวลาที่เราวิ่งแบบวิ่งด้วยความเร็วอะไรพวกเนี้ย คือไม่ต้องกลัวเลยว่าส้นมันจะหลุดเลยนะครับ อ่ะ นี่แหละคือแบบส่วนบนที่ที่เป็นแบบส่วนสิ่งที่มันชื่นชอบมากเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวไปดูส่วนของตัว midsole กันบ้างนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของ midsole midsole ของเจ้า Mizuno Wave Rider Neo คู่นี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เห็นตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะคั่นกลางด้วยตัวแผ่นตรงนี้ แล้วก็เป็นส่วนตรงนี้นะครับ เป็นสองชั้นที่ผมแยกคือเป็นสองชั้นจากทางด้านต้นนะ แต่ตั้งแต่กลางเท้าถึงปลายเท้าเนี่ยก็คือเป็นชิ้นเดียว ซึ่งตรงชั้นนี้นะครับ มันก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Mizuno นะครับ Mizuno Energy นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ ทาง Mizuno บอกว่าเป็นเทคโนโลยีโฟมนะครับ ที่มีคุณสมบัติช่วยดูดซับแรงกระแทก แล้วก็กระจายน้ำหนักให้นักวิ่งที่ลงบริเวณส้นนะครับ สำหรับนักวิ่งที่ลงบริเวณส้นเนี่ยก็คือเนี่ยเจ้าตัวนี้แหละ มีหน้าที่ที่ช่วย support แรงกระแทก และก็ตัวที่สองที่ผมบอกเป็นแผ่นตรงเนี้ย ตรงแผ่นตรงนี้นะครับ ก็คือทาง Mizuno เขาบอกว่ามันคือ Mizuno Wave ตัว Mizuno Wave เนี่ยคือวัสดุของมันก็คือเป็นพลาสติก ซึ่งในส่วนของพลาสติกตรงนี้นะครับ คือคุณสมบัติที่ทาง Mizuno เขาบอกว่ามันจะช่วยตรงนี้นะ ช่วยระบายความร้อน คือมัน support กับเจ้าตัวโฟมนี้ เจ้าตัวโฟมที่เป็นเป็น Mizuno Energy คือมันช่วยก็คือถ้าคุณลงส้น และมีเทคโนโลยี Mizuno Wave ด้วยพลาสติกตรงนี้ มันจะช่วยกระจายความร้อนจากบริเวณส้นมาถึงกลางเท้า และอีกคุณสมบัติเด่นก็คือมันทำหน้าที่เหมือนคล้ายสปริง นอกจากว่าระบายความร้อน ดูดซับแรงกระแทก แล้วก็ยังมีความเด้งส่งนิดหน่อยนะครับ เอาโซเห็นแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนนี้ส่วนตั้งแต่ส้นจนถึงกลางของกลางของกลางของเท้า แล้วก็ตั้งแต่กลางของปลายนะครับ แบ่งเป็นวัสดุสองส่วนนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ ตัวเนี้ยด้านในจะเขียนว่า Mizuno Wave ก็คือจะเป็นแผ่นตรงนี้นั่นเองเนี่ย ตั้งแต่ตรงส้นจนถึงกลางเท้าถึงตรงเนี้ย Mizuno Wave มันจะเห็นตรงนี้ได้เลย คือลักษณะเหมือนกับว่าแบบอารมณ์คล้ายๆมันเหมือนเป็น carbon plate แล้วมีให้เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า เอ้ย จะเด้งสู้ carbon plate นะครับ ก็คือไม่ได้ออกมาให้แบบจะมาแข่งกับ carbon plate ประมาณนั้น อ่ะ มาดูส่วนของ outsole กันดีกว่า outsole ส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของโฟมสีขาวเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นโฟม Mizuno Energy นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่บอกคู่นี้ถ้าบอกชูโรงมาว่าโฟมที่นุ่มแล้วรับแรงกระแทกดี ถ้าคนที่ลงส้นแน่นอนคนลงส้นก็ต้องมียางตรงนี้เพิ่มเข้ามาสำหรับคนที่ลงส้นตรงนี้สึกไวก็เลยเสริมยางตรงนี้เข้ามาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองตรงนี้ที่แยกกันชัดเจนก็คือเนี่ยเป็น carbon rubber ซึ่งมันก็คือจะเป็นยาง ซึ่งทาง Mizuno บอกว่ามันจะช่วยรองรับแรงกระแทก แล้วก็ช่วยยึดเกาะพื้นถนนได้ดีนะครับ ก็เล่นเป็นตั้งแต่แบบสีแดง สีแดง สีชมพู แล้วก็ไล่เป็นสีม่วงนะครับ ก็คือไล่สีสันดีนะ ผมว่ารองเท้าคู่นี้คือมันเป็นการเล่นสีไล่สีที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับ ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส อยู่ที่ข้างละ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ส่วน drop นะครับก็คือด้านต้นตรงนี้ สามสิบห้า ด้านหน้าตรงนี้ ยี่สิบ ก็คือเป็น drop สิบห้า นะครับ ถือว่า drop ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้บอกว่าเน้นมาให้ลงส้นไง drop มันก็เลยสูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องการสวมใส่กันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าการสวมใส่ของผมเนี่ย ผมใส่ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ ก็คือเป็นไซส์ปกติในการเลือกรองเท้าวิ่งของผมเลยนะครับ ก็ลักษณะของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะพอดีนะครับ ส่วนด้านข้างที่นิ้วโป้งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีสูงมานิดหน่อยนะครับ ส่วนปลายเท้าเนี่ยก็จะเหลือหนึ่งนิ้วโป้งกด หนึ่งนิ้วโป้งกดพอดีนะครับ เป็นปกติ ก็ด้วยผ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะใส่สบายนะครับ ทำให้ขยับเท้าได้ค่อนข้างที่จะโอเคพอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมา test สิบกิโลแรกกับเจ้า Mizuno Wave Rider Neo นะครับ ก็เป็นการซื้อแล้วก็ทดลองวิ่งลองใส่ครั้งแรกนะครับกับแบรนด์ Mizuno นะครับ ก็แบรนด์ Mizuno กับแบรนด์ ASICS เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นมิตรกับนักวิ่งคนไทยนะครับ ก็ลูกเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ใส่ค่อนข้างสบายเลย แล้วก็วันนี้ผมจะมา test สิบกิโลแรกนะครับสิบกิโลแรกจะเป็นยังไงบ้างทั้งการวิ่งช้ากลางเร็วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ
ตอนนี้ก็วิ่ง test pace เจ็ดแล้วก็ pace หกครึ่งกันแล้วนะครับ ก็การวิ่งทั้งสอง pace เนี่ยก็กินระยะทางไปหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ เริ่มที่ pace เจ็ดก่อนนะครับ pace เจ็ดเนี่ย การวิ่งของผมนะครับ ก็คือเป็นการวิ่งแบบว่าลงส้น เน้นลงส้นเลยนะครับ เพราะว่า รองเท้า Mizuno Wave Rider Neo ตัวนี้นะครับ พื้นตรงส้นเนี่ยมันค่อนข้างที่ออกแบบมานุ่ม แล้วก็บอกว่า support คนลงส้น หลังจากที่ลองวิ่งเนี่ย เฮ้ยพอลงส้นน่ะ มันนุ่มนะ นุ่ม firm รู้สึกว่าโอเคเลยอ่ะ คือถ้าวันไหนแบบว่า อยากวิ่งแบบ easy เรื่อยๆ ลงส้น อะไรเงี้ย เฮ้ย ได้เลยนะ แล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็น pace หกครึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนจากที่ลงส้นเนี่ย ไปส้นกลางมากขึ้น พอส้นกลางมากขึ้นนะครับ มันก็ให้ความรู้สึกที่นุ่ม firm support ในส่วนของส้นอยู่นะครับ ก็วิ่ง pace เนี้ย การลงเท้าแบบนี้ ผมว่ามันแบบ เออ มันโอเคนะ มันไปได้เรื่อยๆ โอเค ก็อย่าไปวิ่ง pace หกกับ pace ห้าครึ่งกันครับ ไป ตอนนี้ก็วิ่ง pace หกแล้วก็ pace ห้าครึ่งแล้วนะครับ ก็การวิ่งแบบ pace หกนะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการวางเท้า เป็นแบบว่าลงกลางนะครับ ก็การลงแบบนี้ แล้วก็ความเร็วประมาณนี้นะครับ มันก็ให้ความรู้สึกที่มันเป็นนุ่ม firm นุ่ม firm แบบพอดีพอดีกำลังดีนะครับ ผมว่าก็คล้ายๆกับ pace หกครึ่งแล้วก็ pace เจ็ดนะครับ คือมัน support แบบนุ่ม firm กำลังดี วิ่ง easy กำลังสนุกเลยนะครับสำหรับการวิ่ง pace ห้าครึ่งนะครับ ก็การวิ่ง pace ห้าครึ่งก็จะเป็นการลงเท้าแบบกลางเท้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าด้วย speed เพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วก็แรงกดกับพื้นมากขึ้นเนี่ย มันทำให้รับรู้ถึงอาการเด้งส่งได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือมันเป็นความนุ่ม firm กำลังดีแหละครับ แต่มันมีการเด้งส่งขึ้นมานิดนึง แต่เด้งส่งเนี่ย คือมันเหมือนกับว่ารับรู้ถึงการเด้งส่งนะครับ ไม่ได้เด้งส่งแบบโอ้ว้าวจนแบบสุดยอดอะไรประมาณนี้นะครับ ไป วิ่งกัน ห้ากับสี่ครึ่งครับผม เย้ จบแล้วนะครับสำหรับการ test สิบ กิโลแรกก็ใช้เวลาไป ห้าสิบเก้า นาที สิบ กิโลกับ สาม เมตร pace ห้าห้าหก ครับ สำหรับ การวิ่ง pace ห้า แล้วก็ pace สี่ครึ่งนะครับ ก็การวิ่ง pace ห้าเนี่ย ผมก็เปลี่ยนการวางเท้าเป็นแบบลงตรงกลางแล้วก็ค่อนไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อวิ่ง pace นี้ประมาณ pace ห้าเนี่ย ความรู้สึกก็คือ เฮ้ย ช่วงแรกเนี่ยผมว่าวิ่งแบบเฮ้ยมันมันโอเคเลยนะ คือ ด้วยลักษณะของโฟมของมันเนี่ยมัน มันนุ่ม firm support กำลังดี แล้วยิ่งวิ่งเร็วขึ้นประมาณ pace นี้แล้วก็การวางเท้าแบบนี้นะครับ มันช่วยให้แรงส่งเนี่ยเออมันเริ่มมีมากขึ้น มันก็เลยรู้สึกว่าวิ่งแล้วรู้สึกว่าโอเคมากขึ้น มันเริ่มเริ่มแบบสนุกเริ่มมันมากขึ้นนะครับ พอเปลี่ยน การลงเท้ามาเป็นลงแบบทีนี้ลงเน้นหน้านะครับ แล้วก็ลงแบบ pace สี่ครึ่งก็คือ pace สี่ครึ่งแล้วก็ลงเนี่ยมันก็จะจิกๆหน่อยนะครับ ด้วยเอาโซในช่วงของปลายเท้าเนี่ย มันจะมีเป็นตุ่มยางนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเออลงแบบเนี้ยด้วยความเร็วเนี้ย มันเกาะกับพื้นดี มันหนึบเกาะกับพื้นดีนะครับ แล้วถามว่ามันมันยังให้ความรู้สึกว่านุ่ม firm ไหม มัน ความนุ่มอ่ะน้อยลง แต่มันเป็นความแบบว่ายึดเกาะแล้วก็แบบเป็น firm แล้วถามว่าแรงดีดเป็นไงบ้าง แรงดีดส่งนะมันก็ ก็มีประมาณนึง แต่ผมรู้สึกว่าการลงแบบ แบบกลางค่อนไปข้างหน้าเนี่ย มันให้นุ่มเด้งแล้วก็ดีดส่งมากกว่านะครับ ก็เป็นความรู้สึกในการทดสอบ สิบ กิโลแรกกับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้ากลางหรือเร็ว นะครับ เดี๋ยวสรุปผลทั้งหมดก็ ไปที่สตูดิโอกันครับ
หลังจากที่ผมทดลองวิ่ง สิบ กิโลแล้วนะครับ กับการทดลองวิ่งช้ากลางเร็วตามสไตล์ของผมที่ทดลองรองเท้านะครับ ก็สรุปแบบนี้นะครับ เจ้า Mizuno Wave Rider Neo คู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าคือมัน มันทำได้ดีทั้งการวิ่งช้า วิ่งกลาง วิ่งเร็วนะครับ เราจะวิ่งแบบแบบลงส้น แบบลงกลาง แบบลงปลาย คือมันทำได้ ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดีในในทุกทุกความเร็วแล้วก็ทุกรูปแบบการวางเท้านะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบแบบวางเท้าแบบแบบลงส้นหน่อยแบบคือแบบลงส้นแล้วก็ค่อยกลิ้งเท้าไปอย่างเงี้ย ก็คือด้วยเทคโนโลยีของโฟมเนี่ยมันช่วย support ในของของคนที่ลงเท้านะครับมันจะให้ความรู้สึกที่นุ่ม แล้วก็คือไม่ส่งกับผลกระทบต่อต่อเข่าในอนาคตด้วย แต่ถ้าคุณวิ่งแบบลงกลางเท้า ลงแบบกลางแล้วค่อนไปปลายนะ คือด้วยโฟม แล้วก็ด้วยตัวที่เป็น Mizuno Wave เนี่ย นะครับ มันก็ให้ความตอบสนองที่แบบ มันตอบสนองดีนะ คือมันเป็นความนุ่ม firm แล้วก็ให้ แรงตอบสนองที่ที่ดีคือมีแรงส่งขึ้นมาช่วยนิดนึงนะครับ แต่เมื่อถ้าคุณเป็นคนที่ชอบลงมาปลายเท้าเนี่ย เมื่อลงไปปลายเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้วยด้วยปลายเท้าของมันนะครับ มันจะเป็นตัวที่เป็น carbon rubber ตัวเนี้ย คือมันมันยึดเกาะดีนะ คือวิ่งเร็วแล้วลงด้วยปลายเท้ามันยึดเกาะดีนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจะเด้งแบบเด้งแบบเหมือนกลางเท้าไหมก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่า เฮ้ย รู้สึกว่าประทับใจนะ ช้ากลางเร็วได้หมด จะวิ่งแบบลงต้นอะไรเงี้ยก็คือได้หมดนะครับ ส่วนความเร็ว ทีนี้ถ้าหากว่าคุณ อยากได้เจ้า Mizuno คู่เนี้ย แล้วเป็นคนที่วิ่งแบบ easy หรือต้องการวิ่งแบบเรื่อยๆ หรือวิ่งแบบสบายๆอะไรเงี้ย คู่นี้นะครับ คือ pace ที่ผมลองแล้วรู้สึกว่ามันมันรู้สึกโอเคนะ pace ประมาณหกครึ่งถึงหกเนี่ย กับการใส่คู่เนี้ย นะครับ ผมว่ามันก็คือให้ความตอบสนองที่ดีนะ แต่ถ้าคุณอยากได้คู่นี้มาใส่ ทำความเร็วสักหน่อยนึงก็คือนอกจากจะวิ่งแบบ easy แบบ recovery หรือหรือวิ่งเรื่อยๆแล้ว มันก็สามารถที่จะทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งนะครับ ความเร็วที่ที่ผมลอง สิบ กิโลนะ ที่คิดว่ามันโอเค มันก็คือตั้งแต่ pace ห้าครึ่งจนไม่เกิน สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ คือกำลังดีนะกำลังดีก็คือมันไม่ได้แบบหน่วงจนเกินไป หรือว่าแบบเร่งจนเราให้แบบต้องออกแรงมากเกินไป ผมว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่กำลังดีนะครับ สำหรับระยะนะครับ ระยะที่ผมลองครบ สิบ กิโลแล้วเนี่ย ก็ สิบ กิโลมันสบาย ชิวๆอยู่แล้ว ยี่สิบเอ็ด กิโลสำหรับผมนะ ที่ลอง สิบ กิโลแล้วผมว่ามันไปได้ มันไปได้เลยล่ะ คือดีเลยล่ะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะวิ่งได้สบายๆเลยครับ เพราะว่าด้วยรองเท้าคู่นี้ถูกเซ็ตมาแบบพอดี คือมันใส่สบาย กระชับ support ที่กำลังดีนะครับ ช้าก็ได้ จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ก็เลยว่านั่นแหละ ยี่สิบเอ็ด กิโลผ่านฉลุยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้ เหมาะกับใคร หรือว่าถ้าคุณกำลังมองหารองเท้าเนี่ย แล้วคิดว่าจะเอาคู่นี้ไปวิ่งแล้วจะได้ประสิทธิภาพจากมันอะ คืออะไรบ้างนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าที่ ใส่สบาย คือมันให้ความกระชับ แต่ก็สบาย นะครับ ล็อกข้อเท้าดี และก็คือคุณต้องการวันนี้อยากวิ่งแบบ ช้าๆชิวๆอ่ะ ก็หยิบคู่นี้ไปได้ วันนี้อยากแบบเฮ้ย ซ้อมความเร็วหน่อย อยากวิ่งเร็วสักหน่อยนึง ก็คู่นี้ก็หยิบไปได้ คือเหมาะกับการเอาไปซ้อมเป็นแบบ daily อ่ะ daily ได้อ่ะ คืออยากช้า อยากวิ่งสบายๆ ก็เอาคู่นี้ไป วิ่งเร็วนิดนึงก็เอาคู่นี้ไป นั่นแหละ คือมันตอบโจทย์ไง ช้ากลางเร็ว คือมันได้อ่ะ แล้วการลงเท้าที่แบบคุณจะลงแบบไหน มันก็ช่วย support ได้หมดแหละ คุณใส่ซ้อมได้ทุกวันอ่ะ จะซ้อมแบบไหนก็แล้วแต่คุณที่จะกำหนดเอาละกันนะครับ นี่ก็คือบทสรุปของเจ้า Mizuno Wave Rider Neo กับ สิบ กิโลแรกนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่เราจะไม่พลาดในการเวลาที่ผมเนี่ยอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ แฟนเพจ Gong Runner อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันนะครับ ไปพูดคุยกันที่นั่นได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปหน้านะครับ ครบ ห้าสิบ กิโลใหม่ เมื่อไหร่เราก็จะมาเจอกันอีกรอบครับ ครับผม วันนี้ก็ลานี้นะครับ สวัสดีครับ